สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายถึงเหตุการณ์เมื่อวานนะคะว่าทำไมเราถึงทำตัวเช่นนั้น ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ คือเมื่อวานเนี้ยค่ะกาก้ามาที่บ้าน แล้วคราวนี้แบบด้วยความที่เราเมา เมาเกินกาก้าค่ะ เราก็เลยต้องทำตัวแบบนั้น มันไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนั้นเลย ปกติแล้วเราจะเป็นคนที่แบบไม่ทำตัวอะไรทุเรศทุเรศแบบนั้นนะคะ แต่พอกาก้าคนเดียวค่ะสำนึกผิดแล้วนะคะขอโทษ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ อาจจะทุเรศไปบ้างก็ ถ้าทุเรศก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ เมื่อวานแบบว่าคลายเครียดนิดนึงค่ะ <laughs> พี่เฟื่องเร็วมา คนร่วมเต้นมาเร็วๆ พี่เฟื่อง ขออภัยด้วยนะคะ ที่ทำตัวทุเรศมากเลย <laughs> ไป งั้นก็ขอโทษอีกครั้งนะคะ ท่านผู้ชม